กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ตลอดระยะเวลาประมาณ1 ปีครึ่ง ที่รัฐสภาแห่งนี้ ทำงานมา เราเห็นความพยายามที่จะยื้อเวลา เตะถ่วง ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่เป็นระยะระยะ ตั้งแต่การตั้งกรรมาธิการศึกษาหลักเกณฑ์การแก้ไขรัฐธรรมนูญของสภาผู้แทนราษฎร การตั้งกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญก่อนรับหลักการของรัฐสภา ถ้าย้อนเวลากลับไปตอนต้นแล้วถามตัวเองว่ารัฐสภาแห่งนี้จะแก้รัฐธรรมนูญได้สำเร็จเมื่อไหร่ ตอนนั้นผมคงต้องตอบว่าผมไม่มั่นใจครับ คิดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญคงไม่เกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้แน่นอน ทว่าถึงวันนี้รัฐสภาของเราก็สามารถผ่านวาระหนึ่งรับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมให้มีสสร.ได้แล้ว แม้เนื้อหา สาระ รูปแบบผมอาจจะไม่พอใจ แต่ก็ขอนับถือเพื่อนสมาชิกพรรคการเมือง รวมทั้งฝ่ายรัฐบาลที่เห็นตรงกันว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องแก้รัฐธรรมนูญ แต่น่าเสียดายครับ ที่กระบวนการที่ควรจะดำเนินไปอย่างปกติ ของรัฐสภากลับเกิดความไม่แน่นอนขึ้น เพราะเพื่อนสมาชิกรัฐสภาจำนวนหนึ่งกลับเห็นว่า รัฐสภาแห่งนี้ไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้มีการตั้งสสร.เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยประชาชนของประชาชนเพื่อประชาชนได้ จนเป็นที่มาของวันนี้ที่พวกเราต้องมาอภิปรายกันว่ารัฐสภาควรส่งเรื่องไปถาม ศาลรัฐธรรมนูญว่ารัฐสภา มีอำนาจ ที่เป็นของรัฐสภาอยู่แล้วหรือไม่ ท่านผู้เสนอยติอาจจะอ้างว่าไม่ได้จะถ่วงเวลาเพื่อรักษาอำนาจให้ใครครับท่านอาจอ้างว่าท่านหวังดี ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความซะตั้งแต่ตอนนี้จะได้ไม่เสียเวลา ตอนหลังใช่ครับ ผมเห็นด้วย ว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำไม่ใช่การถ่วงเวลา แต่มันเป็นยติที่เลวร้ายยิ่งกว่า เพราะนี่คือการหาหนทางตัดทอนอำนาจของรัฐสภาและประชาชนในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไปตลอดกาล
พิธา ท่านพิธาครับ ต้องระวังผมไม่ได้ให้ถอนนะครับแต่ว่าต้องระวังคำเลวร้ายญัตติที่เลวร้ายเป็นญัตติของเราสมาชิกก็มีสิทธิ์เสนอครับ
ครับรับทราบครับท่านประธานครับ
ครับ ครับไม่ต้องถอนนะครับแต่ว่าเตือนไว้ท่านครับ
ครับนี่เป็นความพยายามที่จะแช่แข็งประเทศไทย ด้วยการทำให้รัฐธรรมนูญของคสช.เป็นรัฐธรรมนูญฉบับนิรันดร ของประเทศไทย โดยอ้างว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะทำได้ก็ต่อเมื่อมีบัญญัติไว้ให้กระทำได้เท่านั้น ดังเช่นรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 2557 หรือปี 2549 ท่านประธานครับเป็นเรื่อง ปกติ ที่รัฐธรรมนูญ ฉบับถาวรจะไม่มีบทบัญญัติว่าด้วยการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มาแทนที่ตัวเอง แต่ในระบอบประชาธิปไตยก็เป็นเรื่องปกติเช่นกันครับที่ประชาชน ในฐานะผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ และรัฐสภาแห่งนี้ ที่รับอำนาจมาจากประชาชนอีกทีสามารถใช้กระบวนการทางประชาธิปไตยจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาได้ดังที่รัฐสภาของไทยเองก็เคยทำมาแล้วในปี 2475 2489 และฉบับปี 2540 ซึ่งเพื่อนสมาชิกหลายท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ก็เคยผ่านกระบวนการนั้นมาแล้ว การตีความว่ารัฐสภาจะมีอำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ก็ต่อเมื่อมีบทบัญญัติกำหนดไว้ตั้งแต่ต้น เป็นระบบรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวที่ผ่านมา มีปัญหามากครับท่านประธาน เพราะรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวอย่างที่เสนอยติกล่าวอ้างล้วนเกิดขึ้นจากวงจรรัฐประหารทั้งสิ้น กล่าวคือทำรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญ ทำรัฐธรรมนูญชั่วคราวและทำรัฐธรรมนูญฉบับถาวรเพื่อที่จะสืบทอดอำนาจคณะรัฐประหารเป็นวงจรไปเรื่อยๆเป็นวงจรไปเรื่อยๆถ้าเรายอมรับการตีความแบบนี้หมายความว่าประเทศไทยจะสามารถจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ด้วยการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญเท่านั้นใช่หรือไม่ครับ นี่คือความหมายที่แท้จริงของการยื่นญัตตินี้ อีกเรื่องครับท่านประธาน อำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญที่อยู่ในรัฐธรรมนูญต่อฝ่ายนิติบัญญัติ ตามมาตรา 210 วงเล็บ 2 ที่ให้พิจารณา วินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา รัฐสภา คณะรัฐมนตรี และองค์กรอิสระ ก่อนหน้านี้รัฐธรรมนูญปี 2550 มาตรา 214 ระบุไว้อย่างนี้ครับ ในกรณีที่มีความขัดแย้ง เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ระหว่างรัฐสภาและคณะรัฐมนตรี หรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่ไม่ใช่ศาลตั้งแต่2องค์กรขึ้นไป ให้ประธานรัฐสภา นายกรัฐมนตรี หรือองค์กรนั้นเสนอเรื่องพร้อมความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัย ที่ผมต้องยกบทบัญญัติเปรียบเทียบระหว่างรัฐธรรมนูญ 2550 กับ 2560 ให้เพื่อนๆได้เห็นก็เพราะว่าเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าตอนรัฐธรรมนูญ 2550 ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย อำนาจ ของรัฐสภาได้ก็ต่อเมื่อเกิดความขัดแย้งระหว่างสององค์กร คณะรัฐมนตรีกับรัฐสภา รัฐมนตรีกับองค์กรอิสระเป็นต้น แต่สำหรับรัฐธรรมนูญปี 2560 แค่สมาชิกรัฐสภาเห็นว่าเป็นปัญหา โดยไม่ต้องมีความขัดแย้ง ระหว่างองค์กรผู้มีอำนาจก็สามารถยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้เลย อำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญที่เพิ่มเติมขึ้นมาในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นการพยายามที่จะขยายอำนาจตุลาการจนล้นเกิน ทำให้ตุลาการเป็นใหญ่ เหนือนิติบัญญัติดุลอำนาจทั้ง3ฝ่ายอย่างที่ควรจะเป็นก็จะพิกลพิการไป ปัจจุบัน เครือข่ายรัฐประหารก็สามารถยึดกุมอำนาจผ่าน รัฐธรรมนูญที่ออกแบบมาเพื่อพวกท่าน ยึดกุมระบบการเลือกตั้งได้ ยึดกุมรัฐสภาได้ พื้นที่ทางการเมืองเกือบทั้งหมดอยู่ในมือของพวกท่าน แม้แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้หากเกิดขึ้นจริง ก็ยังเป็นที่กังวลว่าจะอยู่ในมือของพวกท่านอีก แต่ท่านยังจะใช้สถาบันตุลาการเป็นเครื่องมือเพื่อกินรวบพื้นที่ทางการเมืองทั้งหมดเลยหรือครับ หากท่านยังดื้อดึงความขัดแย้งทางการเมือง ที่ดำรงอยู่ มีแต่จะพาพวกเราไปสู่ทางตัน เพราะฉะนั้นครับก่อนที่พวกเราจะลงคะแนน ผมขอ เรียกร้องพวกเรา ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ นี่เป็นโอกาสอันดีที่พวกเรา จะแสดงว่าเป็นผู้มีจิตใจ ประชาธิปไตย ยอมรับในโลกาภิวัตน์ พวกเราควรจะใช้เอกสิทธิ์ของพวกเราเพื่อประโยชน์ของประชาชน ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องปกติ พื้นฐานสามารถกระทำได้ในรัฐสภา การจัดทำรัฐธรรมนูญโดยกระบวนการประชาธิปไตย ควรเป็นสิ่ง ที่ได้รับการยอมรับ มากกว่าการทำรัฐธรรมนูญ โดยกองทัพ อย่าทำให้ รัฐธรรมนูญถาวร ฉบับใหม่ ต้องทำผ่านการทำรัฐประหารอีกเลยครับขอขอบพระคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณนะครับ